สวัสดีค่ะ รักแท้ทุกคนค่ะ วันนี้วันพุธที่ 26 พฤศจิกายน 2568 เวลา 07.08 นาฬิกานะคะ วันนี้ จอยขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ทุกๆคนที่ให้ความเอ็นดู ช่องนี้ทั้งบ้านฟ้า บ้านฟ้าจะเป็นชื่อ จอยทาลอตจะไม่มีเลข 8 เพราะว่ามันใส่ไม่ได้ บ้านแดงจอยทาลอต8 แล้วก็บ้านดำ จอยทาลอต8 ขออนุญาตเล่านิดนึงนะคะว่า ก่อนหน้านี้ จอยก็รับดูดวงส่วนตัวเนาะ แล้วก็มีการไลฟ์ด้วย นานๆจะไลฟ์ที ขออนุญาตกล่าวถึงบุคคลสองท่าน พี่เปิ้ล พี่อ้อม รู้สึกซาบซึ้งจริงๆในมิตรภาพแห่งแบบโลกโซเชียลอะค่ะ เวลาที่เราไลฟ์ พี่เปิ้ลกับพี่อ้อมจะคอยช่วยกันดูว่าเรายังไม่ได้ตอบใครบ้าง เพราะว่าจอยก็เงื้อเงื้องะงะ คือและก็ทุกๆคนเพื่อนๆทุกคนนะคะ ทุกๆท่านเลยที่เข้ามาแบบ ให้การสนับสนุนส่งเสริม แชร์ กดไลค์ กดหัวใจ คอมเมนต์ที่น่ารัก ช่องของจอยมันอาจจะไม่ได้ให้ความบันเทิง หรือไม่ได้ให้ความแม่นยำอะไรยังไงเลย แต่ทุกคนก็เข้ามา เหมือนมันถูกจริตหรือเปล่าก็ไม่รู้ อาจจะมีเสียงเพลงที่เพราะๆ อาจจะได้อะไรไม่มากก็น้อย เรามาเจอกันมันไม่ใช่เหตุบังเอิญเนาะ มันเป็นเรื่องของพลังงาน ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่องนี้คือเป็นคนที่ ถ้าพูดตรงๆนะสาย dark เลยแหละ จะให้ละมุนก็ละมุนได้ จะให้เซ็กซี่ก็ให้เซ็กซี่ได้ จะให้เป็นทับหน้าของเพื่อน เป็นได้ สายไฟได้ แต่คำว่า dark ในที่นี้หมายถึง รักสุดเกลียดสุด ดีมา ดีกลับ เรื่องเงินทองไม่ต้องมาพูดกัน ถ้าพอใจให้ฟรี หมายถึงความจริงใจนะ ขอบคุณพี่เปิ้ล ขอบคุณพี่อ้อม ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่องนี้มาตั้งแต่วันที่ 2 ตุลาปี 666 จากคนที่เล่น TikTok ไม่เป็นเลย ขอให้ชีวิตของทุกๆคนทุกๆท่านที่ ติดตามช่องนี้ แวดล้อมชีวิตของทุกท่านทุกคน ประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปหยิบจับสิ่งใดเป็นเงินเป็นทองทุกๆอย่าง สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ร่ำรวยโภคทรัพย์ร่ำรวยกัลยาณมิตร ร่ำรวยทรัพย์ภายในและทรัพย์ภายนอก มีสติ มีความดีนำทางขอให้มีแต่สิ่งดีงามเข้ามาในชีวิต ขอให้พบเจอแต่กัลยาณมิตร ขอบคุณจริงๆนะคะ ที่จะไม่สามารถไหว้ได้เนื่องจากว่า เดี๋ยวฟิลเตอร์มันจะไม่รับ รู้สึก อิ่มเอมมากๆเลยอ่ะเพราะว่าอะไร เป็นมันเวลาที่ทุกคนคะจอยเชื่อในเรื่องของพลังงานจอยเป็นคนที่งมงายเลยนะ งมงายหลงไหลในเรื่องของพลังงานมากๆ การที่เรา ส่งอะไรออกไปด้วยความรู้สึกที่มันเข้มข้นอ่ะ มันมีพลังมากๆนะคะ ฉะนั้นแล้ว เราส่งพลังงานออกไปดึงดูดสิ่งที่เราต้องการ You are what you eat ถ้าเราอยากจะได้สิ่งใดเราอยากจะเป็นอะไร เราอยากปรารถนาอะไรก็แล้วแต่เราเป็นในสิ่งสิ่งนั้นก่อน แล้วสิ่งสิ่งนั้นที่เราปรารถนาจะบังเกิดปรากฏมาอยู่ตรงหน้าของเรา เราเป็นไม่ใช่แค่เชื่อว่าเราเป็นรักแท้แต่เราต้องเป็นรักแท้ เราเป็นคนรักที่ซื่อสัตย์ทั้งต่อหน้าและลับหลัง เราเป็น ลูกสะใภ้ที่ดี เป็นลูกเขยที่ดี สิ่งดีจะน้อมนำเข้ามาในชีวิตของเราเอง อดีตผ่านมาไม่เป็นไรช่างมัน อดีตคืออดีต อดีตมันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วค่ะที่รัก ปัจจุบันนี้ ปัจจุบันขณะนี้ เป็นสิ่งที่เราจะต้อง เผชิญ จะเป็นคนหนึ่ง เป็นหนึ่งคนบนโลกใบนี้ที่รักรักให้สุด เกลียดใจก็เกลียดสุดเหมือนกัน ใจก็เป็นดาวด่าเหมือนกัน ปากเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดา แต่ถามว่าเสียใจไหมในสิ่งที่พูดออกไปในสิ่งที่ ทำลงไป เสียใจแต่มันกลับไปแก้ไขไม่ได้แล้วแหละ แต่ตอนนี้มีสติ ก็คือฉันจะใช้ชีวิตอยู่บนหลักของความเป็นจริงในการยอมรับ ความเป็นจริงมันเป็นสิ่งที่ยาก แต่การอยู่กับความเป็นจริงให้แบบปกติ มันยากกว่า มันท้าทายกว่า หนึ่งเดียวที่ฉันต้องการ สิ่งใด ปาฏิหาริย์ใด เรื่องดีๆใด จะบังเกิดปรากฏ ต่อหน้าต่อตาในชีวิตของคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ นับจากนี้จนถึง ธันวา 31 ธันวา 2568 แล้วกันเนาะ นะ ปล่อยจอยชิลๆไม่ต้องสงสัย ไม่ต้องสงสัยอะไรใดๆทั้งสิ้น ปล่อยจอยปล่อยตัวปล่อยกายชิลๆนึกถึงสิ่งที่ตัวเองปรารถนาว่า จะบังเกิดปรากฏตรงหน้าไหมปาฏิหาริย์ใด เรามาลุ้นกันปาฏิหาริย์ใด จะบังเกิดปรากฏต่อหน้าต่อตาในชีวิต จะมาซิโรราบ ต่อหน้าเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ โอ้ยจะขอรับพลังในงานนี้ด้วยนะ ทุกคนอยากร้อง The Sun เพื่อนๆคะเพื่อนๆที่ดูคลิปบ่อยๆอ่ะเกี่ยวกับไพ่บ่อยๆอ่ะพลังงาน The Sun นี่คือ 100% นะ โอ้ออกได้ไหมนี่ ยินดีด้วยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เพื่อนๆปรารถนาคู่ควรแล้วสมควรแล้ว The Sun ความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองความรุ่งโรจน์ความไพบูลย์พูนผลการเติมเต็ม ความฝันอันยิ่งใหญ่ ชื่อเสียงเงินทอง ชื่อเสียงสุขภาพทุกสิ่งทุกอย่างที่เพื่อนๆปรารถนา น้อมบังเกิดปรากฏศิโรราบ ราบคาบ ต่อหน้าต่อตา ปรากฏในชีวิตของเพื่อนๆณบัดนี้และสืบไปนะคะ จะขออนุญาตไม่เปิดไพ่อีกแล้วนะ ขอคุณงามความดีขอความ จงรักภักดีขอความซื่อสัตย์สุจริตขอความสัจจะสัจจริงที่เพื่อนๆได้กระทำและรักษามาไม่ว่าเพื่อนๆจะโดน บททดสอบ ให้จะต้อง หมดสิ้นศรัทธาในคุณงามความดีมากมายแค่ไหนแต่เพื่อนๆไม่เคยสูญสิ้นศรัทธาเพื่อนๆไม่เคยสูญสิ้นศรัทธาในคุณงามความดี ในสัจจะวาจาในความซื่อสัตย์ ไม่เคย ทรยศ ต่อความรู้สึกของตนเอง
แค่เพียงเท่านั้น
เพื่อระหว่างเงินทอง
อื่นไม่สำคัญ
ระหว่างเงินทรัพย์สินเงินทองความสะดวกสบายความหรูหราใด เพื่อที่จะแลกให้เพื่อนๆเนี่ยทรยศหักหลัง
ให้เป็นตัวฉัน
กับบุคคลอันเป็นที่รักในชีวิตอะ
ได้เป็นคนที่
จอยเชื่อมั่นเหลือเกินว่าเพื่อนๆไม่ทำเพื่อนๆไม่เลือก เพื่อนๆเป็นคนที่เก่ง มีความมุ่งมั่นมีความขยันหมั่นเพียรมีความเป็นคนที่มี skill หลายด้านเป็นคนที่มี ความสามารถมากหลายและมีเป็นเพื่อนๆเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นว่าถ้าเพื่อนๆจะทำสิ่งใดอ่ะมันย่อมสำเร็จฉะนั้นแล้ว อย่ามาพูดเรื่องเงินทองสิ่งของใด เงินซื้อหนูไม่ได้นะคะ ถ้าไม่มากพอ อย่างนี้เหรอ <laughs> อุ๊ยดีใจกับเพื่อนๆจังเลยอ่ะ The Sun น่ะเพื่อนๆขา สิ่งที่ดีขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ อะไรที่มันมืดมนมืดมิดต่อจากนี้คือขอให้ทิ้งอดีตที่มันเลวร้ายเนาะ แล้วก็รับกับสิ่งที่มันดี สิ่งดีๆนี่แหละ มันไม่ได้มาเกิด มันปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเพื่อนๆเนี่ย ล้วนแล้วแต่มาจากผลแห่งการกระทำที่เพื่อนๆได้สั่งสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงณปัจจุบันขณะนี้นะคะ ยินดีด้วยนะคะกับความสำเร็จทุกๆอย่าง ขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามจอยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
เจ้าจะรักเสมอ